สวัสดีค่ะ มาเจอกันคลิปนี้นะคะ รอบเย็นบรรยากาศเหมือนฝนจะตกนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตรถเกี่ยวเข้าใหม่ เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัทนะคะ คันนี้จัดขายเป็นเงินผ่อนนะคะ ลูกค้าสามารถดาวได้เลยคันนี้นะคะ เข้าสดๆใหม่ๆวันนี้เลยนะคะ เราจะมาอัปเดตราคาแล้วก็คลิปวิดีโอให้ลูกค้าดูภายหลังนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาดูบรรยากาศรอบๆร้านตอนเย็นนะคะ เรามีรถเข้าใหม่นะคะ มากกว่า สิบห้า คันค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่อยากเข้ามาลองทดลองขับรถแทรกเตอร์นะคะ หรือว่ารถเกี่ยว ลูกค้าสามารถเข้ามาได้ที่อำเภอท่าคันโทนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ทางร้านของเรานะคะจะติดเขตกับอำเภอกระนวนแล้วก็อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรนะคะ เรามีเครื่องอัดฟางอยู่หนึ่งตัวนะคะสำหรับเครื่องอัดฟางเราก็สามารถจัดขายเป็นเงินผ่อนได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากซื้อเป็นเงินสดผ่านธกสแล้วก็สหกรณ์ได้นะคะสำหรับรถแทรกเตอร์ของเราก็จะมีหลากหลายรุ่นนะคะ มีตั้งแต่รุ่น บี ยี่สิบเอ็ด นะคะ แอล สามสิบสี่ แอล สี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ สามสิบหก แรง สี่สิบ แรง ห้าสิบ แรงนะคะ รุ่น เอ็ม ขึ้นไปนะคะ เราจะมีที่ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะคะ เอ็ม ยู ห้าสิบห้า เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าที่ชอบรุ่นไหนนะคะ ลองคอมเมนต์เข้ามาถามกันได้ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ใต้คลิปเลยค่ะ สำหรับรถรุ่น สี่สิบ แรงนะคะ ตอนนี้มีดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่น บาทค่ะ ห้าสิบ แรงตอนนี้ก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่น บาทเหมือนกันนะคะ ราคารถเปิดอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับรุ่น สี่สิบ แรงค่ะ สำหรับรุ่น ห้าสิบ แรงนะคะ ตอนนี้เราเปิดขายอยู่ที่ราคา ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เริ่มต้นดาวอยู่ที่ สามหมื่น บาทเหมือนกันนะคะ เหมือนกับรุ่น สี่สิบ แรงเลย สำหรับรถสองรุ่นนี้นะคะ ส่วนมากเลยเราจะจัดขายเป็นเงินดาวนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อผ่านธกสแล้วก็สหกรณ์ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ มีรถเกี่ยวแล้วก็รถไถนะคะ ให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ หลากหลายคันกันเลยทีเดียวเราอธิบาย เป็นรายคันให้คลิปหน้าละกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเป็นคลิปรายคันให้ดูเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ